สวัสดีครับสมาชิกครับมาเจอกับผมครับสไตล์บาโจนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาฝากนะครับ หวยสูตรเลขชนบน2ตัวบนนะครับ เอามาฝาก6สูตรนะครับเพื่อนๆครับมาเป็นเลขชนนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับวันนี้นะครับจะมี สูตร1นะครับสูตร1ก็มีหลัก10 3ตัวนะครับ3 4 5นะครับหลักหน่วยก็เป็น3 4 5สูตร3หลัก10ก็เป็น2 3 4หลักหน่วยก็เป็น5 6 3นะครับ สูตร5นะครับก็จะเป็นหลัก10ก็เป็น4ตัวครับ1 9 6 7หลักหน่วยก็เป็น4ตัวเหมือนกันครับ6 8 0 2นะครับสูตร6นะครับหลัก10ก็เป็น7 8 7 9 8นะครับหลักหน่วยก็เป็น7 3 8นะครับเพื่อนๆนะครับสูตร4นะครับหลัก10ก็เป็น8 7 0นะครับหลักหน่วยจะเป็น5 6 4นะครับหลัก10ก็จะหลัก10หลักสูตร7นะครับหลัก10ก็เป็น2 8 2 9 8นะครับหลักหน่วยจะเป็น6 4 3นะครับเลขชนนะครับที่วงกลมก็คือตัวเด่นนะครับที่มันเอามาชนกันนะครับเพื่อนๆครับผมแล้วจับตัวเด่นทั้งหมดเอามาวินกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็มี 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ8ตัวนะครับมาวินพบกันหมดนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะได้ทั้งหมดตามนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็มาตัดตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะครับก็มี28นะครับ35 38นะครับ48 56 58นะครับ แล้วก็68นะครับเพื่อนๆครับนะคือ ทั้งหมดนี้7ตัวนี้7ตัวเด่นนี้ครับผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับตัดตัวเด่นมาเด่นเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกก็เป็นแนวทางการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในชุด2ตัวบนนะครับเพื่อนๆครับนะก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับผมเน้นย้ำทุกครั้งว่าสูตรหวยมันไม่เสมอไปนะครับที่มันจะเข้าทุกงวดเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณ์แล้วกันนะครับนะดูซิว่าครับชุดเด่นที่ผมเน้นให้วันนี้นะครับในชุดเด่นนะครับ มันจะเข้าหรือเปล่านะครับในชุด2ตัวบนนะครับ2ตัวบนคู่โต๊ดนะครับมาวิ่งไปกลับด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับฝากไว้เพื่อนพิจารณาแล้วกันนะครับแล้วก็เอาเลขดับมาตัดด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเราหวังว่าวันที่1เดือน3ที่ถึงนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกหวยด้วยกันทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ